เรื่องรุ่งสูงส่ง องค์ทัศะ เป็นบูรพา กษัตริย์ มงกุฎพิเชษสเวคชัด ช่ำชอง ครองชาติเชิดชาย องค์นคเรศ เป็นเอกบุรุษ ชอบเรื่อง เชิงยุทธแสนยา เลือด มันต้องนอง12 ปันนา ไม่มี ใครกล้า ก้าวกาย แผ่นดินไกล ไกลไม่ให้ใครมาเกี่ยว เลยแม้ แต่เสียว เม็ดทราย
ฝ่าบาท ฝ่าบาทเกิดเรื่องใหญ่แล้วพี่ค่ะฝ่าบาทเกิดเรื่องใหญ่แล้วพระองค์ท่าน โถพระองค์
นี่อะไรกัน
ใส่แฝงแกล้งมารยากันนะท่านผู้ชมครับ หานรงค์พร้อมด้วยเอาทำขึ้นเฝ้า องค์ชัยนารายณ์ หม่อมฉันมีเรื่องไม่กล้ากลับ
เจ้าหานรงค์ พวกเจ้า มีใบหน้าที่เศร้าหมองเอาน้ำหูมาหาน้ำตามาให้ เจ้ามีอะไรเจ้าก็รีบเร่งแจ้งเรามา
ให้พระองค์ท่านรับสวยก่อนพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวค่อยกราบทูลน้องให้พระองค์ท่านรับสวยก่อน